สวัสดีครับ ผมเอกจากร้านธราธารค้ายางนะครับ วันนี้ก็มารีวิวลูกค้าหน้าร้านนะครับ Toyota Vios นะครับ สีดำนะ ก็เปลี่ยนล้อแม็กมือ2นะครับ ใส่ยางใหม่นะครับ กับทางร้านนะครับ เราก็ทำการประกอบล้อยางนะครับ แล้วก็ทำการถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ เราก็ทำการยิงบล็อกนะครับ ไปก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการขันประแจปอนนะครับ ให้มีแรงขันนะครับที่เท่ากันทั้ง 4 ล้อนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการลงน้ำยายางทำความสะอาดนะครับ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ซึ่ง ยางของเรานะครับก็เหมือนเดิม คือรับประกันยางนะครับ 365 วัน ยางเสียหายปะซ่อมไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเส้นใหม่ฟรี แล้วก็รวมถึงโครงสร้างยางนะครับ รับประกันอยู่ที่ 5 ปีหรือ 50,000 โลนะครับ ทั้งนี้นะครับ พิเศษสุดๆจากทางร้านนะครับ ก็คือสลับยางฟรีทุกหมื่นโลนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ